เรื่องชกต่อยกันบนถนนเนี่ยนะครับ ใครจะไปคิดว่ามันจะบานปลายไปจนถึงขั้น เป็นคดีพยายามฆ่าโดยไตร่ตรองไว้ก่อนได้ โทษจำคุกนี่คือ 25 ปีเลยนะ มันเกิดอะไรขึ้น วันนี้เราจะมาเจาะลึกคำพิพากษาของศาลฎีกากันครับ มาดูกันว่าไอ้เส้นแบ่งบางๆ ที่เปลี่ยนเรื่องทะเลาะวิวาทธรรมดาธรรมดาให้กลายเป็นคดีอุกฉกรรจ์เนี่ยมันอยู่ตรงไหนกันแน่ ใช่เลยครับ นี่คือคำถามหลักของเรื่องนี้เลย จากแค่ชกต่อยกันมันไปถึงขั้นพยายามฆ่าได้ยังไง เอาละเราจะค่อยๆ แกะรอยไปพร้อม ๆ กันนะครับ ดูตั้งแต่ข้อเท็จจริงไปจนถึงหลักกฎหมายที่ศาลใช้ในการตัดสินคดีนี้ เอาล่ะครับ เพื่อให้เข้าใจคำตัดสินของศาลเนี่ยเราต้องย้อนกลับไปดูไทม์ไลน์เหตุการณ์ในคืนนั้นกันก่อนเลย คือต้องบอกว่าทุกรายละเอียดที่เกิดขึ้นในคืนนั้นเนี่ยนะครับมันเหมือนเป็นจิ๊กซอว์ชิ้นสำคัญเลย ที่สุดท้ายแล้วมันจะประกอบร่างออกมาเป็นคำพิพากษาที่เราจะได้เห็นกัน คือเรื่องมันเริ่มตอน6โมงเย็นนะครับ เป็นการชกต่อยกันธรรมดาธรรมดาเลย แล้วก็แยกย้ายกันไป เหมือนจะจบแล้วใช่ไหมครับ แต่จุดเปลี่ยนมันอยู่ตรงนี้แหละครับ เวลาผ่านไป 3 ชั่วโมงเต็มๆ ตอนประมาณ3ทุ่มจำเลยที่ 1 กลับมาอีกครั้ง แต่คราวนี้ไม่ได้มาคนเดียวแล้วนะ มาพร้อมพวกอีกเกือบ 10 คน แล้วที่สำคัญคือมีอาวุธมาด้วย ทั้งสนับมือ ทั้งปืน จากนั้นก็บุกเข้าไปทำร้ายคนในบ้าน และยังไม่พอ ยังมีการไล่ยิงกันที่ตลาดอีก โอ้โห จากตรงนี้ก็ชัดเลยครับว่าเรื่องมันบานปลายไปไกลมากแล้ว แล้วจากเหตุการณ์ทั้งหมดในคืนนั้นล่ะครับ มันเลยไม่ใช่แค่เรื่องทะเลาะวิวาทหรือทำร้ายร่างกายกันอีกต่อไปแล้ว แต่เรื่องนี้มันนำไปสู่ข้อหาทางอาญาที่ต้องบอกว่าหนักมากหลายกระทงเลย ซึ่งมันก็สะท้อนให้เห็นเลยนะครับว่าการกระทำของพวกเขาเนี่ยมันรุนแรงขนาดไหน นี่คือข้อหาหลักๆ ที่กลุ่มผู้ก่อเหตุต้องเจอนะครับ โอ้โห มีทั้งบุกรุก ทำร้ายร่างกายสาหัส มีปืนไว้ในครอบครอง ยิงปืนในที่สาธารณะ คือโดนไปหลายข้อหาเลย แต่ว่าข้อหาที่หนักที่สุดที่เป็นเหมือนตัวชี้ชะตาของคดีนี้เลยนะครับ ก็คือข้อหานี้แหละครับ พยายามฆ่าโดยไตร่ตรองไว้ก่อน ซึ่งแน่นอนว่าบทลงโทษเนี่ยรุนแรงมาก แล้วไอ้คำว่าไตร่ตรองไว้ก่อนเนี่ยแหละครับ คือ keyword คือหัวใจสำคัญของข้อหานี้เลย ถ้าพูดกันง่ายๆในทางกฎหมายเนี่ยนะครับ มันหมายถึงการกระทำที่ไม่ได้เกิดจากอารมณ์โกรธแบบซึ่งซึ่งหน้า ไม่ใช่บันดาลโทสะ แต่เป็นการที่ได้คิดได้วางแผนได้เตรียมการมาก่อนแล้ว ซึ่งการจะพิสูจน์ให้ได้ว่ามันมีการไตร่ตรองจริงหรือเปล่านี่แหละครับ คือจุดที่ศาลต้องพิจารณาแบบละเอียดสุดๆเลย ทีนี้ก่อนที่คดีนี้จะไปถึงศาลสูงสุดนะครับ มันก็ต้องผ่านการพิจารณาของศาลชั้นต้น กับศาลอุทธรณ์มาก่อน ซึ่งผลการตัดสินของทั้งสองศาลเนี่ยน่าสนใจมากๆเลยครับ ก็ตามขั้นตอนเลยครับ คดีก็เริ่มที่ศาลชั้นต้นก่อน เป็นศาลแรกที่ดูพยานหลักฐานทั้งหมดเลย พอศาลชั้นต้นมีคำพิพากษาออกมาปุ๊บ ฝั่งจำเลยเขาก็ใช้สิทธิ์ยื่นอุทธรณ์เพื่อคัดค้านคำพิพากษาต่อไปยังศาลอุทธรณ์ แต่สิ่งที่น่าสนใจมากก็คือ ทั้งศาลชั้นต้นและศาลอุทธรณ์เห็นตรงกันเป๊ะเลยครับ พิพากษาเหมือนกันว่าจำเลยที่1เนี่ยมีความผิดจริง ฐานพยายามฆ่าโดยไตร่ตรองไว้ก่อน คือการที่สองศาลเห็นตรงกันแบบนี้เนี่ยมันยิ่งตอกย้ำเลยนะครับว่าพยานหลักฐานในคดีนี้มันต้องแน่นหนาขนาดไหน
แล้วนี่คือบทลงโทษครับที่ศาลล่างทั้งสองศาลพิพากษายืนตามกันมาเป๊ะๆจำคุก 25 ปี เป็นโทษที่หนักมากนะครับ แล้วมันก็สะท้อนให้เห็นถึงสิ่งที่ศาลมองว่า นี่คือเจตนาที่ชัดเจนจากการกระทำของจำเลย ถึงแม้ว่าจะแพ้มาแล้วใน2ศาลแรกนะครับ แต่การต่อสู้มันยังไม่จบครับ คดีเดินทางมาถึงศาลสุดท้ายคือศาลฎีกา จำเลยที่ 1 ก็เลยยื่นฎีกาเมื่อต่อสู้เป็นครั้งสุดท้าย โดยหยิบยกประเด็นสำคัญขึ้นมาสู้2ข้อด้วยกัน ประเด็นแรกที่เขาโต้แย้งก็คือ เขาบอกว่าการกระทำของเขาเนี่ยไม่ได้ไตร่ตรองไว้ก่อนนะ มันเป็นเรื่องของอารมณ์โกรธที่มันพาไป เป็นเหตุการณ์ที่บานปลายเฉยๆ ส่วนประเด็นที่ 2 ก็คือ ต่อให้ผิดจริง โทษจำคุก 25 ปีเนี่ยมันหนักเกินไป ขอให้ศาลฎีกาช่วยเมตตาลดโทษให้หน่อย โอเคครับ ทีนี้ล่ะครับเรามาดูกันว่าศาลฎีกาท่านวิเคราะห์แล้วก็ตอบ 2 ข้อโต้แย้งนี้ว่ายังไง ซึ่งเหตุผลของศาลฎีกาเนี่ยแหละครับ จะทำให้เราเห็นภาพชัดเจนเลยว่าทำไมคดีนี้ถึงจบลงแบบนี้ ศาลฎีกาเริ่มจากประเด็นแรกก่อนเลย ซึ่งก็คือประเด็นที่สำคัญที่สุดของคดีนี้ ถามว่าการกระทำนี้เนี่ยมันเป็นการกระทำโดยไตร่ตรองไว้ก่อน อย่างที่ศาลล่างทั้งสองศาลตัดสินมาจริงหรือเปล่า และนี่คือคำตอบจากศาลฎีกาครับศาลชี้ไปที่พฤติกรรมของจำเลยแบบชัดๆ เลยว่า การที่หลังจากชกต่อยกันแล้วเนี่ยจำเลยไม่ได้ปล่อยให้เรื่องมันจบ แต่กลับไปตระเตรียม และเอาปืนกลับมาเพื่อจะก่อเหตุอีกครั้งไอการกระทำตรงนี้แหละครับที่ศาลมองว่ามันคือการวางแผนแล้ว มันไม่ใช่อารมณ์ชั่ววูบอีกต่อไป พูดง่ายๆ ก็คือศาลมองว่าไอ้ช่องว่างเวลา 3 ชั่วโมงนั้นน่ะมันไม่ใช่เวลาให้ใจเย็นลงเลย แต่มันคือเวลาสำหรับเตรียมการชัดๆ ไปรวบรวมคนไปหาอาวุธ ดังนั้นข้อโต้แย้งของจำเลยในประเด็นนี้ก็เลยฟังไม่ขึ้นครับ พอประเด็นเรื่องไตร่ตรองไว้ก่อนตกไปแล้วนะครับศาลก็มาพิจารณาประเด็นที่ 2 ต่อ ที่จำเลยขอให้ลดโทษให้คำถามก็คือ โทษจำคุก 25 ปีเนี่ยมันหนักเกินไปจริง ๆ หรือเปล่า แล้วศาลพอจะมีช่องทางที่จะลดโทษให้ได้อีกไหม และนี่คือส่วนที่น่าสนใจมาก แล้วหลายคนอาจจะไม่เคยรู้มาก่อนเลยนะครับ คือโทษ 25 ปีเนี่ยมันไม่ได้มาจากความรู้สึกของผู้พิพากษานะครับ แต่มันมีสูตรคำนวณตามกฎหมายเป๊ะๆเลย มาดูกันทีละ step นะ step แรก โทษฐานฆ่าโดยไตร่ตรองเนี่ย โทษตั้งต้นสูงสุดคือประหารชีวิต step 2 แต่คดีนี้มันเป็นแค่พยายามฆ่า คือฆ่าไม่สำเร็จ กฎหมายบอกให้ลดโทษลง 1 ใน 3 จากประหารชีวิตก็เลยเหลือจำคุกตลอดชีวิต และ step สุดท้าย เมื่อจำเลยรับสารภาพ อันนี้ถือเป็นเหตุลดโทษ ศาลก็เลยลดให้อีกครึ่งหนึ่ง จากจำคุกตลอดชีวิตก็เลยกลายมาเป็นจำคุก 25 ปีนี่แหละครับ ดังนั้นศาลฎีกาก็เลยชี้ชัดเลยครับว่าโทษ 25 ปีเนี่ยมันเป็นผลลัพธ์สุดท้ายตามขั้นบันไดของกฎหมายแล้วจริง ๆ มันไม่ใช่โทษที่หนักเกินไปแต่อย่างใด
และศาลก็ไม่มีอำนาจทางกฎหมายที่จะลดโทษให้เบาลงไปกว่านี้ได้อีกแล้ว ดังนั้นฎีกาข้อนี้ของจำเลยก็เลยตกไปอีกข้อครับ
คือถ้าจะให้สรุปหัวใจของคดีนี้ทั้งหมดเลยนะ มันคือเรื่องของคำคำเดียวเลยครับ เจตนา ไอการกระทำที่มันแสดงออกถึงเจตนาฆ่า แถมยังเป็นเจตนาที่ไตร่ตรองไว้ก่อนเนี่ยนี่แหละครับคือตัวที่เปลี่ยนเกม เปลี่ยนจากคดีทำร้ายร่างกายธรรมดาธรรมดาให้กลายเป็นคดีอุกฉกรรจ์ทันที
บทเรียนสำคัญที่เราได้จากคดีนี้ก็คือ ในสายตาของกฎหมายแล้วเนี่ยการกระทำที่เกิดขึ้นหลังจากที่เรื่องมันเหมือนจะจบไปแล้ว โดยเฉพาะการกลับไปเตรียมอาวุธแล้วย้อนกลับมาก่อเหตุอีกครั้งเนี่ยนะครับ กฎหมายเขาไม่มองว่ามันเป็นเหตุการณ์ต่อเนื่องแล้วนะ แต่มองว่ามันคือการกระทำครั้งใหม่ที่ผ่านการวางแผนและไตร่ตรองมาแล้ว ซึ่งแน่นอนว่ามันส่งผลต่อบทลงโทษแบบหน้ามือเป็นหลังมือเลยครับ
สุดท้ายนี้คดีนี้ก็ทิ้งคำถามที่น่าคิดไว้เหมือนกันนะครับว่าการตัดสินใจแค่ชั่ววูบเดียว โดยเฉพาะการตัดสินใจว่าจะไม่ยอมจบเรื่อง แต่เลือกที่จะเดินหน้าใช้ความรุนแรงต่อ มันสามารถเปลี่ยนชะตาชีวิตของคนคนหนึ่งไปได้มากมายมหาศาลขนาดไหน นี่อาจจะเป็นสิ่งที่กฎหมายพยายามจะบอกเราผ่านคำพิพากษาฉบับนี้ครับ